ไปกันต่อเลยดีกว่าครับผู้สมัครที่จับฉลากได้อันดับที่สามพร้อมแล้วนะครับหมายเลขยี่สิบสี่พี่โฆสิตครับมา มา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 แหมยิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมเช่นกันนะพี่นะ
พร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอเคเอาละพี่มีสามนาที
ครับ
เช่นกันนะครับ
วันนี้
อยากจะบอกอะไรก่อนไหมครับ
วันนี้ผมตั้งใจที่มาเสนอ
ครับ
ด้วยความตั้งใจมาแล้ว เก้า ปีไม่ท้อถอย
ครับ ครับ
จะมาเสนอการปลดและเปลี่ยนให้กรุงเทพเป็นเมืองแห่งความสุข ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยวิดีโอครับ
เอาละครับเพราะฉะนั้นสามนาทีของพี่โฆสิตเริ่มได้ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ ผมมาชวนทุกคนปลดกรุงเทพออกจากฉายาเมืองคนบาปที่ฝรั่งใช้ค้นหาเรา เปลี่ยนให้เป็นมหานครแห่งความสุข เมืองคนดีมีคุณธรรม เป็นมหานครที่มีแต่ความสวยงาม มองไปทางไหนก็มีแต่รอยยิ้ม มีความสุข กรุงเทพวันนี้เต็มไปด้วยอาชญากรรม คนล้นคุก กรุงเทพวันนี้เต็มไปด้วยความลำบากในการทำมาหากิน ห้ามโน่น ห้ามนี่ จำกัดที่ จำกัดวันค้าขาย กรุงเทพวันนี้เต็มไปด้วยความกลัว เดินที่มืดนิดหน่อยก็กลัว เดินคนเดียวยิ่งน่ากลัว มีแต่ข่าวข่มขืน รักวิ่งชิงปล้น น่าสลดใจ กรุงเทพวันนี้เต็มไปด้วยคนไร้เครดิต เพราะหนี้สินล้นตัว กรุงเทพวันนี้เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ความรุนแรง แยกสี แยกพรรค แยกกลุ่ม ไม่มีความเป็นธรรม จนต้องเกิดม็อบ มีแต่คนละโมบ โกงได้ โกง มีแต่ความเหลื่อมล้ำทางสังคมสูง มีแต่เส้นสาย มีแต่เรื่องใต้โต๊ะ เป็นทาสของเงิน วิธีที่จะเปลี่ยนกรุงเทพได้ ต้องปลดความจนออกจากคนกรุงเทพ ทุกคนต้องอิ่มท้อง ชีวิตต้องสะดวก เมืองต้องไร้รอยต่อ ระหว่างภาครัฐคือกรุงเทพ เอกชน ชุมชน และครัวเรือน ด้วยนโยบายกรุงเทพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของผม จะปลดวิธีบริหารซ้ำซากเดิมๆ เปลี่ยนกรุงเทพให้ขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง และพลิกฟื้นเศรษฐกิจให้ทุกคนอิ่มท้องก่อน โดยการพักหนี้มีงานทำ มีเงินเหลือ ปัญหาที่เหลือก็จะหมดไป แต่กรุงเทพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะเกิดไม่ได้ ถ้ายังติดกับการเมืองแบบเดิมๆ มีพรรคการเมืองมาชี้นำ ผู้ว่ากับสกเป็นพรรคเดียวกัน เอื้อต่อการคอร์รัปชัน ขัดแย้งกับพรรคตรงกันข้าม จนกรุงเทพหายนะ คนกรุงเทพอย่างพวกเรา ทั้งคุณและผม ทำไมต้องรับชะตากรรมนี้ ติดกับดักนี้ต่อไปอีกหรือ ได้เวลาแล้วครับ ที่พวกเราต้องปลดและเปลี่ยนกรุงเทพ วิธีง่ายๆครับ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ มารวมพลังกันปลดกรุงเทพออกจากการครอบงำของพรรคการเมือง ไม่อิงแอบพรรคเป็นนักบริหาร เลือกผู้ว่าที่อิสระ ประสานงานได้กับทุกฝ่าย รู้งาน รู้ปัญหา มีผลงานการันตีประสบการณ์ ใกล้ชิดชุมชน เข้าใจชุมชน และมีคุณธรรมไม่โกง เลือกผู้ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เลือกผมโฆสิตหมายเลข ยี่สิบสี่ ถ้าผมทำไม่ได้ภายในหนึ่งปี ผมขอลาออก ครับ ทุกอย่างที่พูด ผมยืนยันว่ากรุงเทพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับทำได้จริง
เอาละครับ หมายเลข ยี่สิบสี่ พี่โฆสิตนะครับ โอเค เอางั้นเลยพี่
เอางั้นเลย
ถ้าได้เป็นหนึ่งปีไม่ใช่ออกเลยพี่
ออกเลยชัดเจน
อ้าวพูดแล้วนะ
พูดแล้วเป็นหลักฐานหมด
โอเค
ถึงตั้งใจทำเป็นวิดีโอ
อ่า
เพื่อให้เป็นหลักฐานทำเมื่อคืนนี้เอง
อ๋อ คือบอกแบบวิดีโอนี่โม้ไม่ได้นะ
โม้ไม่ได้เป็นหลักฐานแล้ว
อ่า
ทำได้จริงอ่ะพรรคนี้ทำได้จริง
ฮะ
ทำได้ทันทีด้วย ถ้าไม่เชื่อ
เชื่อได้หรือเปล่าเนี่ย บางคนบอกอยู่แป๊บเดียวอ่ะ
ถ้าไม่เชื่อเลือกผมดู
อ๋อเอาละฮะ
นะ ครับทำได้จริงพรรคนี้ทำได้จริง
สุดแท้แต่คนกรุงเทพจะเห็นสมควรนะครับ นี่คือหมายเลข ยี่สิบสี่ พี่โฆสิตคร
ครัับสวัสดีครับ
บ